โอเค มาเริ่มกันเลย ก็วันนี้ก็ไม่ใช่คลิปทั่วไปสำหรับช่องผมนะครับ ก็โดยปกติทุกคนก็อาจจะคุ้นเคยกับการที่ผมรีวิวคีย์บอร์ด รีวิวคีย์บอร์ด แล้วก็คีย์บอร์ด ที่ผ่านมาผมก็จะเป็นคีย์บอร์ด specialist ละกันครับ คือผมทำแต่คีย์บอร์ด แต่การทำคีย์บอร์ดเนี่ย มันมี element สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในการเผยแพร่รีวิว หรืออัดเสียง นั่นก็คือไมโครโฟน ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ผมรีวิวในวันนี้ครับ ก็คือไมโครโฟนตัวนี้เลย นี่ Fifine AM8 Fifine AM8 เนี่ยเป็นไมโครโฟน dynamic ในราคา budget ซึ่งมันเหมาะกับคนที่ต้องการอยากได้ไมโครโฟน อาจจะเป็นตัวแรกที่ใช้ทำงานหลากหลายรูปแบบ ทั้งอยากจะลอง stream อยากจะลองเป็น content creator อยากใช้เอาไว้เล่นเกม ก็ได้ในรีวิวครั้งนี้ ผมก็จะมาโชว์ use case ของผม การใช้งานของผมหลากหลายรูปแบบมาก ๆ ทั้งอัดวิดีโอ อัดรีวิว อัด voice over stream และเล่นเกม รวมไปถึงการอัดเสียงคีย์บอร์ดด้วย ไปดูกันครับ ก่อนจะเข้าไปดูรีวิวและการใช้งานจริง ผมขออ่านสเปคให้ฟัง คร่าวๆ จะได้พอเข้าใจสเปคข้างในของไมค์ตัวนี้กันครับ Fifine AM8 เนี่ยเป็นไมค์ Dynamic ซึ่งหมายความว่ามันมีความสามารถในการแยกเสียงรอบข้างออกไปได้ดีมากๆ และโฟกัสแค่เสียงด้านหน้า เดี๋ยวผมทำให้ดู อย่างตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เปิดพัดลมเบอร์ 3 และเครื่องฟอกอากาศและแค่นั้นแหละครับ ก็ทุกคนได้ยินเสียงเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่ามันตัดเสียงได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ พิมพ์ไว้ได้เลย ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมอันนี้ผมจะรู้หลังจากไปฟัง แต่ทุกคนรู้สึกยังไงก็สามารถพิมพ์ไว้ได้เลยครับอ่ะแล้วตัวไมค์ตัวนี้เนี่ย connect แบบไหนได้บ้างทำอยู่ตอนนี้นะครับ คือเสียบสาย USB-C ครับ แต่ไมค์ตัวนี้ไม่ได้ทำได้แค่นั้นครับ ไมค์ตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อแบบเสียบสาย XLR ได้อีกด้วย ดังนั้นมันก็เหมาะมากสำหรับคนที่อยากเริ่มต้น อ้าวยังไม่รู้จักการใช้ XLR system เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันต้องใช้ audio interface อะไรยังไง คืออันนั้นนะมันยาก ดังนั้นความสะดวกเลยคือเสียบ USB เสียบเข้าคอม plug and play จบ ง่ายมาก เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งคือมีช่องเสียบรูหูฟังครับ สามารถฟังมอนิเตอร์เสียงได้ real time เลย เราพูดถึงเรื่องพอร์ตไปแล้วก็ต้องมาพูดถึงเรื่อง build quality ครับ ก็ต้องบอกตามตรงว่าการที่เขาทำไมค์มาในราคาที่ต่ำได้ขนาดนี้เนี่ย คือเขา pack internal มาดีมาก เขาใส่สเปคมาเต็มที่เลย แต่เขาก็ต้องลด cost เพื่อที่จะทำให้ราคามันจับต้องได้ นี่ครับ พลาสติก พลาสติก พลาสติกหมดเลย ยกเว้นตรงนี้ ตรงนี้เป็นโลหะ ตัว Filter กันลมอะไรแบบเนี้ย มันเป็นขุยอะมันหลุดง่าย อันนี้ก็เลยเป็นข้อด้อยของมันละกัน คือ build quality มันไม่ได้แบบว่าหรูหราหมาเห่า แต่มองภายนอกถ้าไม่เป็นรูปไปจับมันเราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นพลาสติก คือมันสวยมาก มัน clean มาก มันเป็นไมค์สีขาวที่ดูดีมาก เนียบมากครับ โดยสำหรับ unit ของผมเนี่ยนะครับเขาก็มีเป็นนี่ครับ stand เป็นขาตั้งที่ผมคิดว่ามันแอบเตี้ยไปนิดนึง อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมยกขึ้นยกลงเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงนะ แต่ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันในโพสต์นะครับ แล้วเรื่องการควบคุมไมค์ล่ะครับ มี 2 ฝั่ง มีฝั่งด้านนี้กับฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้เนี่ยเป็นปุ่มสำหรับการ mute สมมติผมเล่นเกมอยู่มีสายเข้ามา อ้าว ตึ๊บ เรียบร้อยผ่านไป ฝั่งนี้มี 3 อย่าง คือเป็นปุ่มสไตล์คล้ายๆกันครับ ปรับแสงไฟ นี่ ปึ้งปึ้งปึ้งเอ้ยปรับไงวะ ปรับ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  ปรับแสงไฟได้ และปิดก็ได้นะ กดค้าง กดค้างอีกครั้งก็เปิดมา แล้วก็ปุ่มปรับ volume gain เดี๋ยวผมลองปรับลง ปรับลง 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 ตอนนี้ผมกลับปรับกลับมาเท่าเดิมแล้วนะครับ และสุดท้ายก็คือปรับเสียงมอนิเตอร์สำหรับ headphone ก็ไม่มีอะไรก็มี 3 อย่าง ก็เรียกได้ว่ามันมาครบมากสำหรับการควบคุม basic ต่างๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย หลังจากนี้นะครับ ผมจะโชว์ตัวอย่าง use case ของผม use case แรกเลย ว่าการใช้ไมค์นี้เวลาเล่นเกม มันเป็นอย่างไร ตัดภาพไปที่stream เล่นเกมของผมได้เลยครับ
One enemy remaining.
What?
Last player standing.
Back like I never left.
ได้แหละ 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 ได้แหละ
Last player standing.
Revealing area. Not ready yet. Concentrate, Sova.
เฮ้ย
My ult is ready.
Oh my god.
Silence.
Oh.
One enemy remaining. Last player standing. Last player standing.
Our spike carrier is dead.
Spike down B.
My ult is ready.
One enemy remaining. 30 seconds left.
Revealing area. I have this. I found them.
You had your fun. My
โอ้ <sighs> ผมแบกคนอื่นไม่ได้ครับ <laughs> แบกตัวเองยังไม่ไหวเลยครับ
Match found.
สภาพผม แต่นี่ผมใช้ไอ้ Matrix Corsa เล่นเกมมาสักพักแล้วส่วนไมค์อันนี้ไมค์ใหม่นะครับ Fifine AM8 เดี๋ยวผมต้องรีวิวเขาส่งมาให้รีวิวนะ ก็เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะใช้แบบอัดเสียงบอร์ดอะไรพวกนี้ครับ เรื่อยเปื่อย ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะ กดแทนนะ เดี๋ยวผมเช็คให้ รอเลย ปั๊บ
Scanning ahead.
โบ๊ะฮะ
Spike
There they are.
โอ้โห
down A.
หมด โอ้ย
I've got your trail.
โดนนี่
Deploying drone.
เดี๋ยวนะ
No peeking.
รถครับ
Feeling area.
รีคอนกำลังเข้าใน 3 2 1 แปะ
There they are.
Reload him.
มิดเยอะมากครับ
Drop in a smoke.
ไงเอ้าต่อไปอยู่กับใครวะ อ๋อ
One enemy remaining.
My ult is ready.
ฆ่าให้แล้วครับ ไม่เป็นไร
โอเคนี่เขามาแล้ว
Death is cold, friend.
นี่
เขาตึงแล้ว
หลังจากฟังเสียงการเล่นเกม gameplay คอเกม ตะโกนใส่ไมค์ไปแล้ว ตอนนี้ก็มาฟังเสียงคีย์บอร์ด ASMR สบายหูจอยๆกันดีกว่าครับ ว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไงบ้าง ถ้าเกิดเอามาใช้อัดเสียงคีย์บอร์ด มันจะดีไหม เสียงมันจะละมุนไหม มันจะมีเสียงรบกวนไหม ก็ลองฟังดูกันได้เลยครับ อันนี้เป็นการอัดแบบเสียบ USB นะครับ ง่ายมาก แล้วก็ผมปรับ gain เพิ่มขึ้นประมาณบวก 6 ครับผม แค่นั้นเลย ไม่ได้มีการแต่งเสียงอย่างอื่นเลย แค่ปรับ gain นะครับ ไปฟังกันได้เลย